สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แล้วเขาก็บอก no no เบซิเตอร์สมคิด no no เขาก็ มาข้างๆ มา
ไหมสรุป
กิ๊กเอามือบังแล้วบอก
ไหน
เบซิเตอร์
อ๋อไหนไงไง
จังร้องไห้
แง่แง่
อ้าวอ้าวชนชนชน
โอ้ย ไปไหนน่ะคนนั้นน่ะ
นี่ก็ไป
อุ้ย